กสาวช่องวันเต็มตัวแล้วเนี่ยเพราะเปิดตัวเต็มที่กับ
ค่ะ
อี พี สอง อี พี แรกด้วย
ใช่ วันนี้ก็จะมีฉายเป็น premiere อีกสอง อี พี แรกที่จะ on วันที่ เก้าสิบ มิถุนายนนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามใครที่อาจจะมี feedback จากวันนี้ไปให้รับชมกันก็แต่แต่ว่าทุกคนน่าจะอยากดูซ้ำอ่าต้องดูวันที่
อ่า
เก้า มิถุนายนนะคะ เริ่มตอนแรกทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ทุกวันจันทร์อังคารรวมถึงมีแบบ uncut ทาง oneD ด้วยค่ะ
ค่ะ
แอปพลิเคชัน oneD ค่ะ
ซีรีส์อันนี้นี่จะเป็นทิ้งทวนก่อนที่เราจะไปเรียนป่ะคะ
ก็ใช่ค่ะ แต่ว่าโชคดีว่าเดี๋ยวก็มีถ่ายเก็บไว้ เดี๋ยวปีหน้าก็ไม่ห่างหายไปไหน ยังมีผลงานที่ทุกคนยังรับชมอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ฝากซีรีส์ Nine Years ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครดูแล้วตอนที่ on air ก็ดู uncut ได้อีก
เออ
ปลายปีอาจจะคิดถึงกัน ก็ฝากดู Nine Years of You ด้วยนะคะ
เออ เอ อดูซ้ำๆไประหว่างรอ
ใช
ไม่แสดงว่าแสดงว่าเธอวางแผนไว้ไงลูกจะบินไปกลับมาทำงานด้วยหรือยังไง
่ ก็อาจจะต้องบินกลับมาทำงานค่ะ มีหลายโปรเจกต์เหมือนกันที่จะต้องบินกลับมาทำงานแบบเก็บตกหรืออะไรต่างๆ
อ๋อ
ค่ะ จริง ๆ ก็เป็นการไปญี่ปุ่นก็แค่ปากซอยค่ะ
เนาะแป๊บเดียว
เดี๋ยวไปเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะใช่
ไปเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ย
ไปเช้าเย็นกลับได้ <laughs> ถ้าจำเป็นจริง ๆ ถ้ามีคนออกค่าตั๋วให้เราก็ไม่ติดค่ะ
เออ
การเดินทางนี่คือเดือนไหนคะ
ใช่ อ่ากะว่าอีกไม่นานนี้แหละค่ะ เพราะว่าเทอมน่าจะเริ่มกันยา แต่ว่าก็มีถ่ายมีถ่ายงานก่อนไป ก็แบบเรียกว่าเฉียดฉิวก่อนเริ่มเรียนเลยทีเดียวอืม
เออตอนนี้เคลียร์พยายามเคลียร์งานให้เสร็จไวที่สุดใช่ไหมเชอ
ซึ่งก็เรียกว่าต้องบอกว่าได้ถ่ายทอดงานให้กับน้องๆกับ บี เอ็น เค ไปหมดแล้วอะไรเงี้ย หนูก็วางมือจากการเป็นผู้จัดการวงของทาง
อ่า
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดูแลตัวเองแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปศึกษาต่อเรียนต่อที่ต่างประเทศค่ะ
เออ ตอนนี้เตรียมตัวไปขนาดไหนแล้วคะหมายความว่าการที่เราจะไปเรียน็
ก จ่ายตังค์แล้ว
เออ
<laughs> จ่ายตังค์แล้วค่ะกำลังเริ่มดูเรื่องที่พักอยู่ค่ะ
เออ
ไปเออ
ไปเป็นปีเลยใช่แต่ว่าถ้ามีอะไรที่น่าสนใจก็ติดต่อกันได้ก็ได้นะคะ
เออ
รับถ่ายงานจากที่นู่นได้ค่ะ
เออ
เออ
ตรงนู้นสามารถสามารถแวบได้ถ้างาน
ถ้ามาแวบได้ถ่ายงานจากที่นู่นส่งมาให้ก็ได้ค่ะ
เออ โอ้โห
เราไม่ทิ้งการทำงาน
อยากให้โปรโมทอะไรก็ไลน์มาบอกกันได้ค่ะ
เอออันนี้คือเราหลักสูตรเรามันกี่ปีแล้วสองปีหรือปีครึ่ง
หลักปีหลักสูตรแค่ปีเดียวค่ะ
อ่า
ใช่หลักสูตรแค่ปีเดียวก็เป็นเรียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่สถาบัน Global University ค่ะ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ไปไหนไกลค่ะ ก็เรียนเป็นอังกฤษแค่ใช้ชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ตัวเองชอบ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสพักผ่อนจากการทำงานหนักหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา คือเชยยังไม่เคยไปเรียนต่างประเทศเลย เป็นความฝันที่อยากทำมานานมาก ๆ ตั้งแต่แบบ เรียกว่าปริญญาตรี แล้วก็ตอนแรกเคยวางแผนว่าเออจะปริญญาโทก็อยากจะไป
อ่ะ
แต่ว่าเราก็ติดทำงานในวงการ แล้วก็อยู่กับทาง บี เอ็น เค มาตลอด ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเราได้ส่งมอบเอ่อ เมล็ดพันธุ์ต่างๆ แล้วก็งานต่างๆ ให้น้องๆที่เราฟูมฟักไว้ใจนะคะ น้องๆรุ่น สาม อย่างป๊อปเปอร์หรือว่าฮูปแล้วก็เอิญแล้วก็ข้าวฟ่างอย่างเงี้ยให้ดูแลน้องๆต่อกัน ก็เข้าสู่ปีที่ ครบปีที่ แปด เข้าสู่ปีที่ เก้า ของ บี เอ็น เค แล้ว แต่ว่าน้องๆ ก็จะอยู่กันได้อย่างแน่นอนค่ะ ก็ฝากติดตามน้องๆ ต่อไปรวมถึงติดตามเชอในฐานะ ที่เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นอาจจะมีอีกหลาย ๆ บทบาท ก็เป็นมนุษย์ที่ชอบเรียนรู้ค่ะ ตอนนี้อยากไปเรียน Business เอ็ม บี เอ เราก็เลยตั้งใจที่จะไปทำตามความฝันตัวเองในการเรียนต่อต่างประเทศด้วยค่ะ
อืม ไอ้ตั้งใจไปเรียนตัวนี้คือเพื่อต่อยอดอะไรอะคะ
จริงๆ ต้องบอกว่าต่อยอดตัวเองด้วยเพราะว่าหนูที่บ้านไม่ได้มีอะไรให้เราแบบต่อยอดต่อ เราก็เลยต้องสร้างของตัวเองค่ะ
อืม อ่า
เราจะสร้างของตัวเองเราจะสร้างอะไรเรายังไม่รู้เราก็เลยไปหาก่อนว่าเรา
ไปกลุยทางก่อน
ไปคุยทางก่อนไปเตรียมตัวก่อน จริง ๆ ก็มีพี่ๆ หลาย ๆ คนแล้วก็ทางผู้บริหารที่เคยอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าแนะนำให้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็เราได้ไปเข้า community How เนี่ย House of Wisdom ก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ได้รู้จักกับคนมากมายจริง ๆ แล้วก็เอ้ยเราก็อยากอยากเป็นแบบพวกเขาบ้าง อยากทำอะไรหลังต่าง ๆ รวมถึงมีพี่ๆ นักแสดงหลาย ๆ ท่านที่ก็ทำธุรกิจและประสบความสำเร็จ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องหาของตัวเองสักอย่างแล้วแหละเอออยากทำต่อไปค่ะ
ทำไม ทำไมเลือกไปญี่ปุ่นคะลูก
ประเทศที่ชอบเลยค่ะ <laughs> ไม่มีเลย
เอาเลือกที่ชอบอย่างเดียวเลย
ใช่แล้วก็อยากได้ภาษาด้วยค่ะ คือได้นิดหน่อยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราได้ไปใช้ชีวิตได้เอ่อลองใช้ภาษาเยอะๆกว่านี้จริง ๆ ก็คงจะได้เป็นภาษาที่ สาม ที่แบบสามารถรับงานแปลได้หรืองานโซนที่เราแบบ
อ่า
ถนัดได้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางก็ได้
หรือรับงานต่างชาติได้อะไรใดๆ
ใช่เราก็เป็นพิธีกรไทยอังกฤษญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ่าเชอแสดงว่าตอนนี้คือเชอต้องใช้คำว่าเป็นแบบนักแสดงอิสระเต็มตัวใช้เป็นอิสระเต็มตัว
เป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวดูแลตัวเองเต็มตัวค่ะ มีอะไรติดต่อได้นะคะยังรับงานได้อยู่เรื่อยๆค่ะ
เออ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น
เออ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษญี่ปุ่นขออีกพักหนึ่งขออีกปีหนึ่งขอไปให้มั่นใจกับภาษามากกว่านี้ก่อนค่ะ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากซีรีส์ด้วยนะคะ